สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองการเอาชีวิตรอดในลิฟต์ 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะติดอยู่ในลิฟต์กี่ชั่วโมงกันเราติดอยู่ในลิฟต์อันนี้เป็นน้ำมันน่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้านะนี่ก็เป็นลิฟต์นะครับมี 24 ชั้น กดได้ไหมกดไม่ได้ เฮ้ยประตูลิฟต์เปิดแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็มาทำการเอาชีวิตรอดอยู่ในลิฟต์นะครับ 24 ชั่วโมงตอนนี้ลิฟต์มาจอดที่ชั้นไหนไม่รู้มีหนูมีหนู E กด E มาอุ๊ยอุ๊ยหนูกัดหนูกัดหนูกัดเฮ้ยหนูกัดทำไม เพื่อนเพื่อนเพื่อนหนูหนูเห็นหนูไหมเออเดี๋ยวนะเขาบอกให้สำรวจสำรวจอะไรอะมันมีอะไรบ้างอันนี้มีอันนี้เก็บมา นี่เก็บมาให้หมดอะไรเก็บได้เก็บเก็บมานี่เก็บได้อีกไหม You already have water กินเลย ไม่มีอะไร อุ๊ยอุ๊ยอื้อฮือเนอหนูหนูเพื่อนเพื่อนหนูเห็นหนูไหมเพื่อน เฮ้ยทำไมหนูมันตามแต่ผมวะมันไม่แฟร์เลยว่ะหนูมันเข้ามาในลิฟต์ไม่ได้ใช่ไหม โอ้โฮหนูเต็มเลยหนูเต็มเลยหนูเต็มเลยตอนนี้เหมือนเราจะเอาชีวิตรอดมาแล้วครึ่งชั่วโมง อันนี้เราได้อะไรมาเนี่ยเราได้หน้ากากกันพิษมา อาหารเต็มเลยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดอาหารกินได้กินเก็บแซนด์วิชมาอุ๊ยๆๆเวลาจะหมดแล้ว9 8 7 6 5ผมต้องเข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้วโอเคเข้ามาแล้วต้องกดปุ่มที่ใกล้อยู่กับ The door อันนี้นี่เพื่อเข้ามาแล้วก็กด โอ้โฮนู่นโอ้โฮเห็นเปล่าเห็นเปล่าเหมือนมันจะมีปีศาจออกมาเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย ทำไงอะมี Spider Attack ทำไงได้บ้าง Hello bro โอ้ เพื่อนเพื่อนขึ้นมาดูดิขึ้นมาดูดิที่สูงขึ้นที่สูงนะครับเพื่อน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 อยู่นิ่งอยู่ด้วยอยู่ด้วย <chuckles> เพื่อนเรากำลังจะตายอะไรเนี่ยอ๋อ พ่นอะไรพ่นอะไร ชั้นนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้อาหารเราจะกินเลยนะครับอันนั้นมีถังดับเพลิงอยู่ด้วยอันนี้เฮ้ยมีเทียน ตู้เสื้อผ้ามีอะไรไหมอุ๊อื้อฮือ ปิดปิดอุ๊แม่มีหนูเปิดเจอหนูเปิดเจอหนู เพื่อนระวังนะเพื่อนมีหนูตรงนี้นะเพื่อนมันค่อนข้างดุเลยทีเดียว มีเทียนเทียนมีแล้วเฮ้ยทำไมเพื่อนเปิดห้องนี้ได้โอ้โฮหนูเต็มเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินกินครับผม มาเพื่อกินอุ๊ยๆโดดโดดต้องโดดต้องโดดบ่อยๆต้องโดดบ่อยๆหลบหนูราเมงราเมงหิวหิวหิว กินกินตลอดเวลาเฟรนช์ฟรายหยิบให้หมดหยิบทุกอย่างเท่าที่จะหยิบได้อันนี้แอปเปิลกินครับนี่เปิดได้ไหม เปิดได้ปิดเลยเฮ้ยโอ้โฮมันสู้ยังไงวะสู้กับหนูยังไงเพื่อนตายกันยังวะเพื่อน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  <chuckles> มันเก็บของได้เปล่าวะอ๋อมันเก็บอาหารได้ตรงนี้นี่อ๋อเรามาเก็บได้อานี่ไงอ๋อ เราสามารถเอาของมาเก็บตรงนี้ได้เนี่ยเฮ้ยเพื่อน มันมีตัวแปลกประหลาดมาแล้วเพื่อน ผมขอเสี่ยงผมขอเสี่ยงผมขอเสี่ยงไปหยิบโอเคโอเค ไปด้วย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 เฮ้ย เหลือ2คนแล้วเหรอโอ้เหลือ2คนแล้วทุกคนตอนนี้เหลือ2คนแล้ว งั้นผมต้องใช้ยานะ โอเคโอ้โฮยาเพิ่มมาน้อยมากโอ้โฮ Servo Rat Attack ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมจะถือเทียนไปเลยรอบนี้เทียนเป็นแสงนำทางสู่ชีวิตเพื่อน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 ต้องใส่หน้ากากเปล่า อ๋อต้อง fix เหรอเฮ้ยเพื่อนมัน fix ได้วะอ๋อมันมีเครื่องอันนี้ต้องคอย fix เรื่อยๆด้วยอ๋อ โอ้โฮห้องใหญ่มากนี่ชั้นที่3ชั้นที่3เปิดไม่ได้ เว้ย ชั้นนี้เปิดได้มีที่ซ่อมอยู่ตรงนี้ด้วยมีน้ำมันมีเทียนโอเคมีหน้ากาก เฮ้ยเพื่อนมีกุญแจโอเคสวยเพื่อนเฮ้ย มันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอุ๊ยโอ้โฮนั่นไงนั่นไงนั่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดดสวนเข้าไปเลยสวนเข้าไปเลยมีอะไรแบบนี้ไหมมีอะไรแบบนี้ไหมมีอะไรหรือเปล่าไม่มีเหรอเฮ้ยมีไม่มีครับเพื่อนเปิดประตูห้องนี้ได้แล้วในห้องนี้มีอะไรไหมเพื่อนอุ๊ยๆมีน้ำมีน้ำ ข้างบนนั้น อุ๊ยโอ้โฮว้าวแมงมุมแมงมุมโอ้โฮโอ้โฮปิดประตูปิดประตูปิดประตูไม่ได้ปิดประตูไม่ได้เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนแมงมุมแมงมุมเพื่อน โอเคแมงมุมไม่ตามเรามาแล้วห้องนี้มีอุ๊ย <chuckles> โทษทีอะเพื่อนเราไม่ได้อะไรเลยจริงๆเดี๋ยวเราจะวางอุปกรณ์ไว้ตรงนี้นะเพื่อนเอาอุปกรณ์ไว้ตรงนี้เพื่อนเราขึ้นมาตรงนี้ไหมเพื่อนเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรมานะตัวแปลกประหลาดอะเพื่อนขึ้นมาตรงนี้ดีกว่าไหมเฮ้ยโอ้นี่ไงมีโอ้แอร์พังแอร์พัง โอ้สวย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 เลยโอ้โฮเกือบแย่ ต้อง fix อะไร ผมมีที่ fix ผมมีที่ fix นี่ผมมีที่ fix เลย fix ยังไงเพื่อน fix ยังไงเพื่อน fix ไม่เป็น โอ้โฮไฟดับไฟดับแล้วเลือดลดคืออะไรวะเนี่ยคือไฟมันลัดวงจรเหรออ๋อคือตรงนี้เราต้องมีเกียร์ใช่ไหมเราต้องมีเกียร์ถึงจะซ่อมได้ตรงนี้ต้องมีไขควงถึงยัง โอ้โฮห้องมืดเสียด้วยเอาชีวิตรอดอยู่ใน ลิฟต์24ชั่วโมงเราอยู่ได้แล้วตอนนี้4นาที <chuckles> 4นาทีเปล่าวะไม่หรอกคงเป็น4ชั่วโมงแหละผมว่านะดูจากท่าทางแล้ว อืมเปิดทุกตู้แต่ก็ไม่มีอะไรสักตู้ เฮ้ยเฮ้ยอุ๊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 ยผีเมื่อกี้ผีใช่เปล่าใช่เปล่า โอ้โฮเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยอะผม <chuckles> ผมหิวผมหิวมีอะไรให้กินไหมมีอะไรให้กินหรือเปล่า อยากได้อาหารจังอุ๊ยนี่ไง กินอาหารผมต้องหาอะไรเอาเครื่องดับเพลิงมาด้วย ติดไม้ติดมือเออๆฉีดๆเฮ้ยๆหยุดๆๆเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด เดี๋ยวเราเอาวางไว้ตรงนี้นะเพื่อนแล้วก็อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ Med Kit วางไว้ตรงนี้นะเนี่ยเฮ้ยอันนี้น้ำมันก็จะหมดผมเติมน้ำมันหน่อยละ โอเคเติมน้ำมัน เพื่อนไหวเปล่าวะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยรีบถึงดิเพื่อนผมไม่ไหวแล้ว เพื่อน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 ทำใจดีๆไว้อ้าวเฮ้ยจู่ๆเรื่องก็กลับมา ไปทำอะไรมาวะตะกี้ เฮ้ยมันนานผิดปกติ ถึงยัง ถึงแล้วโอเคในที่สุดเราต้องหาอาหารว่ะเพื่อนไม่งั้นเราไม่แย่เอ๊ยเราไม่แย่อะไรเราไม่รอดแน่เพื่อนเราต้องอาหาร อาหารอยู่ไหนวะอาหาร อาหารอยู่ไหนเจอ key เจอเกียร์ ว่าห้องนี้น่ะมี ห้องนี้มีอาหาร โอเครอดตาย กินอีกนี่เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้วางตรงนี้โอเคแล้วเราก็ไปหาต่อ อันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้นะครับแต่ไม่มีอะไรเปิดทำไมไม่รู้โอ้โฮไปเร็ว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  ผมจะตาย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 จริงจังผมจะตายจริงจังผมไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้วเพื่อนกลับก่อนนะเพื่อนโอ้ๆต้องจัดของนิดหน่อยนะครับเพราะว่าของมันค่อนข้างจะเยอะแล้วตอนนี้ โอเคแล้วก็อันนี้ไว้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้ไว้ตรง นี้เพื่อนเราไม่มียาเลยเหรอเพื่อนเหมือนจะไม่สบายอะเพื่อน เพื่อน <chuckles> เราต้องตายแน่ๆเลยว่ะเพื่อนเราเริ่มท้อแล้วอะ เลือดผมเหลือนิดเดียวเองอะ น่าจะอยู่ได้อีกไม่ถึงชั่วโมง อุ๊ย Stay one spot สู้เขาเพื่อน เพื่อนทำได้เพื่อน เราเชียร์นายอยู่เพื่อนเอ๊ยเราเชียร์เธออยู่นะ เธอต้องทำได้แน่ๆ อุ๊ยไฟไหม้ไฟไหม้แบบนี้ต้อง ฉีดเลยฉีดเลย โอเคๆเรียบร้อยแล้ว แฮ่ๆได้ดับไฟด้วยได้ดับไฟด้วยเราผลงานเขานะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่มาได้8ชั่วโมง50นาที51แล้ว52เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าผมจะเก็บอาหารมาตุนหน่อยวะทุกคน เฮ้ยมี key มี key โว้ว กลัวว่ะไม่กล้าไปไหนไกลแล้ว มันมียาไหมวะต้องการยาเป็นที่สุดโดดกระโดดกระโดดกระโดดอุ๊ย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 ผมจะตาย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  อุ๊ยหนูเต็มเลยผมไปไม่ได้แล้วจริงผมไปไม่ได้จริงผมต้องซื้อเปล่าวะผมว่าผมต้องซื้อแล้วล่ะ เฮ้ยหรือว่าผมจะเก็บเงินซื้อ First Aid Kit เลยวะหรือจะแอบๆไปดีวะหนูไม่ได้ยินเสียงผมหนูไม่ได้ยินเสียงผม อุ๊ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอเคๆน้ำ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 อยู่ไหนวะ น้ำอยู่ไหนวะไม่มีน้ำเลยเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้ำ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 อยู่ไหนน้ำอยู่ไหนหยิบคุกกี้มาได้ น้ำอยู่ไหนไม่รู้ <chuckles> อุ๊ย ไม่มีน้ำเหรอ อุ๊ยอะไรปิดประตูดิปิดประตูเลยโอเค อืม เอ๊ะเดี๋ยวๆๆทำไมใส่ไว้ในตู้แล้วมันเป็นเบอร์เกอร์ พอหยิบออกมาเป็นแอปเปิล <chuckles> เดี๋ยวนะแปลกๆแปลกๆแล้วโอ้เลือดเหลืออยู่ติ่งหนึ่ง อุ๊ยอะไรอะ Lava is Lava is แล้วผมต้องทำยังไงเพื่อน เพื่อนอยู่งี้รอดเปล่าวะเพื่อน เพื่อนเพื่อนอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับจู่ๆก็มีลาวาขึ้นมาจากลิฟต์เป็นไปได้ยังไง เพื่อนอย่าดันดิอย่าดันดิฉันตกเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นเพื่อน กินอาหารแล้วอุ๊ย อะไรอะ On watermark อันนี้เปล่าอ๋อต้องใส่หน้ากากดำน้ำนะครับถึงจะอยู่รอดนะครับในน้ำดีนะเก็บมาไม่รู้อะไรเก็บมาก่อน <chuckles> นี่เป็นประโยชน์ของการที่เก็บของมั่วซั่วเออเฮ้ยถอดหน้ากากได้แล้วโอเค หนาวๆอุ๊ย Put toxic gas toxic gas เพื่อนมีหน้ากากไหมโอเคมีหน้ากาก เฮ้ยผมไม่มีน้ำแล้ว อ๋ออาหารหมดก่อนก็เลยจบเลย You survive ได้11ชั่วโมงนะครับโอ้โฮเฮ้ยผมสุ่มอะไรไปอะมันสุ่มมันใช้25เหรียญเหรอ แล้วผมสุ่มแบบนี้ก็ต้องได้มา5บาท เฮ้ยไปเว้ย25บาทสุ่มเล่นไปสุ่มเล่นไป5บาทอีกแล้วเฮ้ย ขอสักหมื่นสักหมื่นสักหมื่น สักหมื่น25บาทสุ่มอีกสุ่มอีก สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขอหมื่นขอหมื่นว่ะ หมื่นหมื่น5บาทหมดตัว <chuckles> ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเอาชีวิตรอดได้แค่11ชั่วโมงเนี่ยโอ้